สวัสดีค่ะ ชั่วโมง ภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการคิดวิเคราะห์ ที่เรามีท้ายบทเรื่องชวนคิดค่ะจำได้ไหมอ่ะ เปิดไปเลย การคิดวิเคราะห์คือการฝึกคิดเรื่องต่างๆนะคะ โดยมันจะมีขั้นตอนของการฝึกคิดว่าเราเนี่ยสามารถคิดหาคำตอบได้จากวิธีการใดๆ คิดแบบที่หนึ่ง คิดแบบที่สอง หาคำตอบ คิดสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา คิดแบบหลากหลาย ครูเคยให้นักเรียนไปครั้งหนึ่งแล้ว คือเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอส จำได้ไหมคะ What ถามอะไร ทำอะไร จากการกระทำ ดูซิว่าเกิดเหตุการณ์อะไร Where ฉากหรือสถานที่สำคัญเกิดที่ไหน When เกิดเหตุเมื่อไร ช่วงเวลา การดำเนินเรื่อง เหตุการณ์นั้นต่อเนื่องกันไหม Why เป็นการถามเหตุผลค่ะ ทำไมทำเช่นนี้ ผลเป็นอย่างไร เกิดจากเหตุอะไร และจะมีผลต่อเนื่องเป็นอย่างไร Who ถามว่าใครเป็นผู้กระทำ กระทำกับใคร ผลนั้นเกิดกับใคร ใครมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ ตัวละครทั้งหมดนะคะ How เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไร มีขั้นตอนมีกระบวนการอย่างไร และเกิดผลเป็นแบบใดนะคะ คิดอีกแบบหนึ่งคือการคิดที่สูงขึ้นมาหน่อย เป็นการให้เหตุผลค่ะ ให้เหตุผลว่าเหตุใดจึงทำเช่นนั้นลงไป ทำไมเขาถึงต้อง เอ่อ เกี้ยวถึงต้องซึมเศร้า เกิดเพราะอะไร เพราะอะไรจึงคิดทำเช่นนั้น ทำไมเดชจึงถึงไม่ยอมช่วยน้ำอ้อยเลี้ยงลูกนะคะ มันสมเหตุสมผลไหมที่ป้าใหญ่ทำกับน้ำอ้อยแล้วน้ำอ้อยได้รับบทเรียนนะคะ คำตอบก็จะตอบว่าเพราะ เพราะว่าเกิดจากหรือทำให้ อีกเวลาคิดหนึ่งคือคิดหาทางเลือก คิดสร้างสรรค์ อันนี้เราเรียกว่าคิดแก้ปัญหาก็ได้นะคะ การคิดแก้ปัญหาเนี่ย มันจะต้องคิดว่าถ้าไม่มีอย่างนี้เป็นอย่างไร ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้แก้อย่างไร เช่น เรากินมาม่าแทนข้าว มันก็ได้แป้ง ไข่เจียวเนี่ยมันมีน้ำมันใช่ไหม กินไข่ต้มก็ได้โปรตีนจากไข่ ลืมห่อข้าวกลางวันมา เราก็ได้ขนมปังไส้กรอกครบแล้ว เป็นทั้งแป้งและโปรตีน งานจะต้องส่งมาอาทิตย์หน้านี้มีสามชิ้น ให้รีบทำงานชิ้นที่ส่งก่อน ส่งเร็วก่อน แล้วชิ้นต่อไปค่อยทำ อย่างนี้นะคะ หรือมีปัญหาที่ปรึกษาพ่อแม่ไม่ได้จะโดนพ่อแม่ตี ถามครูสิคะ ถามเพื่อน ถามพี่ ถามญาติ ถามปู่ตาย่ายายก็ได้นะคะ มันมีทางเลือกเสมอ อย่าคิดเพียงด้านเดียว ส่วนตัวนี้ค่ะเป็น creative thinking คุณลักษณะของมันเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ แต่คราวนี้ตั้งคำถามว่า what if จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระอภัยมณีเล่นกีตาร์ นะนางยักษ์คงไม่อกแตกตายแต่นางยักษ์อาจจะเต้นตาย หรือเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีๆ ถนนมันเอียงเอียงจนกระทั่งหัวทิ่มเราจะเป็นอย่างไร หาคำตอบนะคะ แบบที่สองคือ what else สิ่งนี้เป็นอะไรนอกจากที่มันเคยเป็นได้บ้าง นะรูปทรงนี้ เป็นอะไรเป็นลิปสติกก็ได้เป็นจรวดก็ได้หรือรูปทรงนี้เป็นกระบอกใส่น้ำก็ได้เป็นข้าวหลามก็ได้ คิดให้แตกต่างคิดให้แตกต่าง หนังสือพิมพ์ใช้ทำอะไรอ่านเสร็จเอาไปพับถุงก็ได้เอาไปปูนั่งก็ได้เอาไปเช็ดกระจกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะคือ what else ส่วน what combine ของสองสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันเอามาเป็นสิ่งใหม่ได้เช่น พลเอกประยุทธ์เป็นทหาร เป็นนายกด้วย นะคะ หรือไมโครโฟน ใส่ของได้เอามาสร้างเป็นไมโครโฟนที่สามารถใส่ของได้ ถอดด้านล่างออกหรือถอดด้ามจับออกเอาสามารถใส่อะไรเข้าไปใส่กระดาษใส่ที่ อธิบายความนะคะ ฟังก์ชันมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสามารถคิดออกมาถึงการที่จะ combine มันที่จะเพิ่มมันที่จะสร้างมันขึ้นมานะคะ อย่างเช่นบอกว่าคุณครูต้องสอนภาษาอังกฤษแต่นักเรียนอยากเล่นเกม ครูก็เอาเกมเป็นภาษาอังกฤษมาให้นักเรียนเรียนอย่างนี้นะคะ โอเคนะอ่ะ เราเรียนเรื่องการคิดกันแล้วจะมีข้อสอบฝึกการคิดมาให้ลองทำฟังไปเรื่อยๆนะคะอ่ะดูข้อที่หนึ่งค่ะ เปลก็ไกวดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่ ไม่อวดหญิงหญิงไทยไม่ใช่ชั่ว ไหนไถถากกรากกรำไหนทำครัวนี่คือบทเรียนผู้หญิงเนาะไถไถนาก็ทำตรากตรำและยังทำครัว ใช่จะรู้แต่จะยั่วผัวเมื่อไหร่ทำหน้าที่เมียก็ได้ถือดาบก็ได้ คำประพันธ์นี้ผู้เขียนต้องการบอกอะไรบอกถึงความเก่งกล้าสามารถของผู้หญิงไงคะลูก ที่เน้นว่าอะไร ไถนากรากกรำก็ได้แกว่งไกวดาบก็ได้ปฏิบัติสามีก็ได้ นะคะ ต่อไปเมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่นอยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่อย่าชิงสุกก่อนหามไม่งามดีเมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปรารภ อันนี้สอนถึงอะไรคะ ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจรอให้อายุถึง วัยอันควรเสียก่อนถึงจะค่อยมีครอบครัว ข้อใดแฝงข้อคิดทางพุทธศาสนา อันนี้คุณต้องอ่านให้ฟัง ประการหนึ่งซึ่งขาดพระศาสนาทั้งโลกาเกิดทุกข์ถึงยุคเข็ญ อันนี้เป็นข้อความพูดเล่าเฉยๆ ซึ่งจะกลับดับร้อนให้ผ่อนเย็นก็ต้องเป็นไมตรีปราณีกัน อันนี้เป็นการบอกข้อคิดใช่ไหมคะ ว่าต้องทำดีต่อกัน ถึงจะสามารถดับร้อนผ่อนเย็น เพราะนั้นข้อนี้เลยถูกนะคะ คอควายเหมือนดุจเกวียนเวียนวนไป อย่าโทษใครนี่เพราะกรรมจึงจำเป็น อันนี้ก็พูดให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้ให้ข้อคิด นะคะ อันรูปร่างเหมือนเรือนรับ เรือนโรครับโศกสุข ตายแล้วทุกข์ พ้นจะมีมาที่ไหน อันนี้ก็เป็นการปรารภให้ฟังเฉยๆ นะคะ ต่อไป อันแม่ทัพจับมาแล้วไม่ฆ่า ไปข้างหน้าศึกใหญ่จะเกิดขึ้น หมายความว่าอย่างไร แม่ทัพจะเป็นคนที่ดูแลการบังคับบัญชาสำคัญที่สุด ใหญ่ที่สุด น่ากลัวที่สุด จับมาต้องฆ่าทิ้งค่ะ ถ้าไม่ฆ่าทิ้ง ปล่อยไปก็จะทำให้เกิดศึกได้ ก็ตรงกับสำนวนว่า ปล่อยเสือเข้าป่าหรือปล่อยปลาลงน้ำ ส่วนคำว่าหนีเสือปะจระเข้ แปลว่าอะไร หนีสิ่งที่ร้ายไปเจอสิ่งที่ร้ายกว่า ชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้าน พาเอาศัตรูเข้ามา น้ำนิ่งไหลลึก คนที่ ทำอะไรแบบ ไม่กระโตกกระตาก ถ้านักเรียนจะเขียนจดหมายถึงเพื่อจดหมายเพื่อซื้อหนังสือ ก็แปลว่าจดหมายกิจธุระใช่ไหม จดหมายกิจธุระ ขึ้นต้นยังไงลูกจำได้ไหม เรียนผู้จัดการค่ะ และตอนจบคืออะไรคะ ขอแสดงความนับถือ ตายจริง ฉันลืมหนังสือไว้ที่โรงอาหาร เธอร้องด้วยความตกใจ ข้อความข้างต้นควรใช้เครื่องหมายใด เครื่องหมายใดคะ เครื่องหมายใด เครื่องหมาย คำพูด ก็คือเครื่องหมายอัญญประกาศกับเครื่องหมายตกใจเรียกว่าอัศเจรี เห็นไหมคะ ข้อใดใช้คำไม่เหมาะสม เอาไม่เหมาะนะลูก ข้อหนึ่งบอกว่าท่านเจ้าอาวาสอาพาธแปลว่าป่วยได้นะคะ หลวงลุงกำลังทำวัดแปลว่าหลวงลุงสวดมนต์ได้ค่ะ หลวงพี่นอนหลับไม่ได้ค่ะ ต้องใช้คำว่าจำวัดจำได้ไหมลูก หลวงตากำลังฉันภัตตาหารอันนี้ก็ได้เนาะ อ้าวต่อไปสมศรีไปเยี่ยมสมใจที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล ถ้าเป็นสมศรีจะพูดอย่างไร ก็ไก่บอกว่าลาก่อนนะ ขอให้เธออยู่สุขสบาย อยู่โรงพยาบาลมันสุขสบายไหมลูก ไม่นะ ไม่เอาพูดแบบนี้ไม่เอา วันนี้เดือดถูสู้ไปหน่อยนะ คนกำลังป่วยอยู่อย่าไปทักคำนี้นะคะ ทำให้เขาตกใจนะ ดูเธอไม่สบายมากนะหมอบอกเป็นโรคอะไรอย่าไปทักคำนี้ค่ะคนป่วยต้องการให้กำลังใจเพราะฉะนั้นควรพูดว่าวันนี้เธอดูดีขึ้นนะไม่กี่วันจะได้กลับบ้านแล้ว นะคะปาก ปากต้องพูดให้กำลังใจเขา สามสิบสองคนทำมาหากินสุจริตย่อมทำให้สังคมเป็นสุขนี่คือข้อความสำคัญ คำว่าสุจริตคือทำสิ่งถูกต้องไม่ผิดศีลธรรมเมื่อคนเราทำมาหากินสุจริตคนในสังคมไม่เดือดร้อนคนทำมาหากินสุจริตจึงทำให้สังคมสงบสุขถามว่าเน้นอะไรก็เน้นคนทำมาหากินสุจริตทำให้สังคมสงบสุขไงคะ ต่อไปเมื่อถึงคราวชรามาเยือนแม่คราวนี้แลฉันจักพิทักษ์ให้อู้ตายลูกคนนี้ตั้งใจดี ใครเล่าต้องสนองพระคุณละมุนละไมคนนั้นไซคือฉันแน่ลูกแม่เอ่ย วรรคใดเป็นคำถามก็นี่ไงใครวรรคสามนะคะ จากคำประพันธ์เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการตอบแทนบุญคุณ นี่ไงคราวนี้แลฉันจักพิทักษ์ให้ ดูแลใครดูแลแม่ตัวเอง เด็กๆทำอะไรต้องให้รู้ตัว เป็นคนมีระเบียบวินัยจึงจะสามารถเล่าเรียนทำงานต่างๆได้โดยถูกต้องรวดเร็วจะเป็นคนสร้างความสำเร็จความเจริญให้ตนเองและส่วนรวม ถ้าเราจะตั้งชื่อข้อความนี้เราควรจะตั้งว่าอะไรคะลูก ระเบียบวินัยสร้างชาติเพราะมันเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับส่วนรวมเห็นไหมคะ อันนี้เอาไว้เวลาที่สมมุติว่านักเรียนจะตั้ง ข้อความเป็นเรียงความนึกข้อความอะไรออกก็ต้องอาจจะแต่งเรียงความไปก่อนแล้วค่อยมาตั้งชื่อทีหลังก็ได้ อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำต่อไป ตาพูดว่าชีวิตคือการต่อสู้ฉันก็เดาว่าเอ๊ะไม่เห็นตาสู้กับใครเลย ไม่เห็นไปตีรันฟันแทงกับใครตาก็เลยบอกว่าการต่อสู้คือสู้กับโรคสู้กับความเลวโดยใช้ความดีสู้กันกับสิ่งที่มันยั่วยุทางใจ จากข้อความข้างต้นเป็นการสั่งสอนตาสอนหลานนะคะ สอนหลานให้ทำไม สอนหลานให้เอาใจดีๆสู้กับความ ยั่วยุที่มันเข้ามาสู่อารมณ์เช่นยั่วให้โกรธชั่วยั่วให้อยากได้ยั่วให้โมโห เอาใจมาสู้ค่ะ ต่อไปแม้แต่ต้นหญ้าดอกไม้ต้นไม้สัตว์ต่างๆยังให้ประโยชน์แก่มนุษย์เราเกิดมาชาติหนึ่งควรมีสิ่งมีค่าให้กับแผ่นดิน แปลว่าอะไรคะ ควรทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้าง อย่าอายต้นหญ้าดอกไม้ต้นไม้เขา แมลงหนอนเหนินยังช่วยผสมเกสรได้ไหมเราก็ควรทำประโยชน์บ้าง ผีมันหลอกช่างผีตามทีมันคนเหมือนกันหลอกกันเองเกรงกลัวเกรงนัก เป็นแนวคิดว่าไม่ได้ให้ระวังผีหลอกไม่ได้ให้ระวังแกล้งเป็นผีแต่ให้บอกว่าผีน่ะไม่น่ากลัวแต่คนเนี่ยหลอกน่ากลัวกว่า โอเคนะคะ เปิดทบทวนฟังอีกรอบนึงค่ะ โดยเฉพาะตรงข้อสอบเนาะ เราจะได้ไว้ใช้ประโยชน์กันนะคะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ เจอกันวันพุธค่ะลูก สวัสดี